ในคุกที่มืดชื้น คืนหนึ่งหญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งเริ่มกรีดร้อง ไม่ใช่เพราะคลอด แต่เพราะบางอย่างในท้องของเธอเคลื่อนไหวผิดมนุษย์ และเมื่อเพื่อนนักโทษพยายามเข้าไปช่วย สิ่งที่พวกเธอเห็น ทำให้ทั้งประเทศกลั้นหายใจ และไม่มีวันลืมคืนนั้นได้เลย แสงเช้าสลัวสลัวสาดผ่านซี่เหล็ก อากาศชื้นจนลมหายใจรู้สึกหนัก กลิ่นสนิมแตะปลายจมูก ปนกลิ่นอับของห้องขังที่ไม่มีวันจา เสียงกุญแจกระทบเหล็กดังแกรง ทำเอาหญิงตั้งครรภ์ชื่อมนสะดุ เธอกุมท้อง รู้สึกถึงแรงบีบรัดจากภายในที่ไม่น่าจะเป๊ะ เหงื่อซึมตามขมับ หัวใจเต้ เพื่อนนักโทษมองเธอ แต่ไม่มีใครแน่ใจว่าควรทำอะ เสียงลมหายใจของมลถี่ขึ้น มือเธอสั่นจนปลายนิ้วชา เธอฟุบลงข้างผนังเย็นเฉีย รู้สึกได้ถึงความเจ็บที่พุ่งวาบเหมือนคมมีดบา นักโทษหญิงอีกคนชื่อแป้งรีบพุ่งเข้ามา ดวงตาเธอเบิกกว้างเหมือนเห็นบางอย่างที่ไม่ควรเกิด แป้งจับไหล่มน เสียงสั่นพร่า บอกให้เธอหายใจช้าๆแต่มนกลับทำไม่ได้ ความเงียบในลานคุกกลายเป็นความกดดันอึดอัด ทุกคนมองกัน เหมือนรู้ว่าบางอย่างกำลังจะเกิด ท้องของมนขยับแรงผิดปก แรงจนแป้งต้องถอยไปครึ่งก้า เสียงครางของมนดังสะท้อนในกำแพงแขก น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่อาการเธอกลับยิ่งหนักขึ้น แป้งยื่นมือไปจับอีกครั้ง แต่ทันทีที่ปลายนิ้วแตะบริเวณหน้าท้องของมน เธอก็สะดุ้งเหมือนโดนไฟละวะ เพื่อนนักโทษทุกคนชะงัก เหมือนรู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวผิดรู ความเจ็บของมลพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง จนเธอเผลอร้องออกมาดังลั่น เสียงนั้นทำให้ผู้คุมวิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าตื่นตอ แต่ยังไม่ทันที่ใครจะได้พูดอะไร ท้องของมนก็ ท้องของมนก็ขยับแรงขึ้นอีก แรงจนเสื้อเชิ้ตที่เธอสวมตึงจนเห็นเส้นใยผ้าแท เสียงดังตุบจากภายใน เหมือนมีบางอย่างกระแทกออกมาจากด้อ ทุกคนเผลอก้าวถอย แป้งยกมือปิดปาก ดวงตาเบิกกว้างยิ่งกว่าขรัด ผู้คุมชะงักไปหนึ่งจังหวะ เหมือนสมองกำลังพยายามหาคำอธิบาย แต่ไม่มีคำไหนเข้ากับสิ่งที่เห็นตรงหน มนหายใจหอบ แรงกว่าครั้งไหน หน้าเธอซี เลือดฝาดหายไปหมดเหมือนโดนสูบอ เธอกรีดร้อง เสียงสะท้อนก้องทั่วโถงคุก เหมือนเสียงของคนที่กำลังเจอสิ่งเกินรับหาย แป้งทรุดลงข้างตัว มือสั่นจนหยุดไม่ได้ พยายามปลอบ แต่เสียงในลำคอเธอกลับสั่นจนฟังไม่ออกว่าเธอพูดอะไร เพื่อนนักโทษอีกสองคนวิ่งเข้ามาช่วย แต่เมื่อวางมือบนท้องของมน พวกเธอก็สะดุ้งเหมือนโดนบางอย่างผลักออกจากด้อ ความรู้สึกอุ่นร้อนแผ่ซ่านผ่านฝ่ามือ เหมือนสิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่เด็กที่กำลังจะลืมตา แต่เป็นอะไรบางอย่างที่ดิ้นแรงผิดทัน เสียงผนังคุกสั่นเบาๆ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงจริง หรือเป็นเพียงแรงสั่นจากร่างของมนที่ไม่อาจควบคุมนยกมือปิดหน้าท้อง แต่แรงดันจากภายในทำให้เธอร้องด้วยความกลัวมากกว่าควา แป้งมองเข้าไปใกล้ สายตาเต็มไปด้วยความตระหนก เธออ้าปากเหมือนจะพูด แต่เสียงไหนก็ไม่ออกมา เหมือนลมหายใจถูกดึงไปโดยบางสิ่งที่ไม่มีรู ผู้คุมหยิบวิทยุ สั่งให้คนด้านนอกเข้ามาเสริม เสียงเขาสั่นอย่างเห็นไอ ต่างจากปกติที่เขาเคร่งขรึมและไร้อา ท้องของมนขยับอีกครั้ง แรงกว่าเดิม แรงจนพื้นใต้ตัวเธอสั่นไหว เสียงผิวหนังตึงจนดังแผ่วๆ เหมือนมีอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างกำลังพยายามเคลื่อนตา ลมหายใจของทุกคนขาดหัว ไม่มีใครรู้ว่าควรหยิบมือลงช่วย หรือควรถอยออกไปให้ห่างจากสิ่งที่กำลังเกอ แป้งก้มลง มือหนึ่งจับไหล่มน อีกมือเอื้อมไปรองบริเวณล่างท้อ แต่ทันทีที่เธอแตะ เธอก็รู้สึกได้ถึงแรงเต้น แรงเต้นที่ไม่เหมือนชีพจรของเด็ก มันแรง ถี่ รวดเร็วผิดมนุษยะ เธอเงยหน้ามองเพื่อนนักโทษคนอื่น สีหน้าเต็มไปด้วยความตระหนกที่ไม่มีคำอธิบาย แล้วทันใดนั้น จากภายในท้องของมน ก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้น เสียงที่ไม่มีใครคิดว่าจะได้ยินจากในร่างของมนุษยะ เสียงต่ำๆแผ่วๆคล้ายการครางผสมกับเสียงข่วนโลหะ ดังลอดออกมาจากท้องของมน เหมือนบางอย่างกำลังพยายามสื่อ หรือกำลังเตรียมจะออกมาในแบบที่ไม่มีใครพร้อมจะเหก มนละซื่น เธอส่ายหน้า น้ำตาไหลเป็นสาย เหมือนร่างกายไม่ใช่ของเธออี เธอพยายามพูดออกมา แต่ได้เพียงเสียงแผ่วราวกระซิบนัน แป้งก้มลงใกล้ พยายามฟัง แต่ยิ่งเข้าใกล้ เสียงนั้นยิ่งชัด และยิ่งผิดมนุษยะ ผนังเซลล์เริ่มสะท้อนคลื่นสั้นๆ เหมือนแรงสั่นมาจากภายในตัวมน เพื่อนนักโทษหลายคนยกมือปิดหู เพราะเสียงลึกลับนั้นเริ่มบาดลึกเข้าไปถึงในกะโห ผู้คุมสองคนเปิดประตูกรง แต่ก็หยุดชะงักหลังเพียงก้าวเดียว ดวงตาทั้งสองคู่เบิกกว้าง เหมือนเจอภาพที่ขัดกับตันกะข้อมู พื้นด้านใต้ท้องของมนเริ่มเปียก แต่ไม่ใช่สีที่ควรจะเป๊ะ เป็นสีเข้ม ข้น และมีกลิ่นอุ่นร้อนเหมือนเหล็กเพิ่งผ่านเปลวไอ แป้งชะงัก เธอถอยไปหนึ่งก้า มือที่รองไว้สั่นจนแทบหลุดออกจากร่า ความอุ่นที่ไหลลงมาตามฝ่ามือ ไม่ใช่ความอุ่นแบบเลือดคน แต่มันร้อนราวกับถูกนาบจากเตาหลอ มนละเริ่มกรีดร้องอีกครั้ง คราวนี้เสียงแตกพร่า เหมือนลำคอเธอถูกกรีดจากข้า ดวงตากลอกขึ้น เหมือนเธอกำลังสูญเสียการควบคุมร่างกายทีละนี้ เสียงจากในท้องดังขึ้น ถี่ขึ้น หนักขึ้น เหมือนบางอย่างกำลังขุด กำลังแหวก กำลังจะฝ่าออกมาจากใต้ชะ ผนังห้องขังส่งเสียงแตกร้าวแผ่วๆ และพื้นใต้เท้าทุกคนสั่นจนรู้สึกได้ เหมือนแรงทั้งหมดกำลังรวมอยู่ตรงร่างของมนเพีย ผู้คุมคนหนึ่งพยายามจะเข้าไปช่วยประคอง แต่ทันทีที่เขาเอื้อมมือเข้าใกล้ เสียง ครืด จากในท้องมนก็ดังขึ้นจนทุกคนหยุดนิ่ง เสื้อของมนตึงจนแทบขาด ผ้าแนบกับรูปทรงบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวผิดรู เหมือนมันกำลังดัน ดิ้น ขีด ไล่วงจากด้านใน แป้งเม้มริมฝีปาก เธอสูดลมหายใจ ทั้งร่างสั่น แต่ยังคงยื่นมือเข้าไปหวังจะช่วย แต่ก่อนที่ปลายนิ้วของเธอจะสัมผัสผิวมนอีกครั้ง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงแตก เสียงเหมือนเนื้อฉีกเป็นเส้นยา เสียงที่ทำให้ทุกหัวใจในห้องขังหยุดเต้ เสียงนั้นดังฉีกก้องไปทั่ว เหมือนผ้า เหมือนผิวหนัง ถูกแหวกออกด้วยแรงที่ไม่มีวันเป็นแรงของเด็ก เสื้อของมลปริออกเป็นเส้นยาว เสียงผ้าฉีกตามแรงดันจากด้านใน เผยให้เห็นผิวท้องที่นูนสูงจนผิดรูป เหมือนกำลังกระเพื่อมจากคลื่นบางอย่างที่ไม่ใช่การดิ้นของทาน มนอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงออก แค่ลมหอบกระทบอากาศ เหมือนลำคอถูกบีบจนส่งเสียงไม่ได้อี มือของเธอเกร็ง เล็บฝังแน่นลงไปในต้นขา จนเลือดซึมเป็นเส้นจา แป้งมองภาพตรงหน้า ดวงตาเธอสั่นไหว คอแห้งจนกลืนน้ำลายแทบไม่ลง แต่เธอไม่ถอย แม้ร่างกายจะอยากหนีมากกว่าไอ พื้นใต้ตัวมนเริ่มสั่นอีกครัด แรงกว่าเดิม จนฝุ่นบางๆบนพื้นลอยขึ้นตามแรงกดอา เสียงจากในท้องดัง กึกกึก คล้ายกระดูกบางอย่างกำลังกระแทกจากทาใน จังหวะเริ่มเร็วขึ้น หนักขึ้น เหมือนสิ่งนั้นรู้แล้วว่าทางออกอยู่ตรงไหน ผู้คุมถอยไปจนติดผนัง ใบหน้าซีดจนไร้สีเลือ เขาขยับวิทยุ แต่เสียงในลำคอสั่นจนพูดไม่ออกแม้แต่คำเดนนี เพื่อนนักโทษบางคนร้องไห้ บางคนเอามือปิดหู บางคนสวดภาวนา แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ร่างของมนอี แป้งฝืนกลั้นลมหายใจ เธอเอียงหน้าเข้าใกล้ท้องมน เพียงเพื่อดูให้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และทันทีที่เธอเข้าใกล้เพียงไม่กี่เซนติเมตร ผิวท้องของมนก็ขยับขึ้นเป็นสัน เหมือนมีมือบางอย่าง ไหลจากด้านใน ลากยาวไปตามผิวหนังอย่างช้าๆ แป้งสะดุ้งจนหงายหลัง เธอตะเกียกตะกายถอยไป สายตาไม่ละจากสิ่งที่เห็น เพราะมันไม่ใช่การดิ้น ไม่ใช่การเตะ แต่เป็นการลูบ การเคลื่อนไหวที่มีเจตนาชัดเจนเกินไปที่จะเป็นทารก มลพยายามยกตัวขึ้น แต่ร่างกายเหมือนถูกกดไว้ เธอเปล่งเสียงแผ่วๆออกมาจากลำคอ เหมือนกำลังวิงวอน เหมือนขอให้ใครสักคนหยุดสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แต่ยังไม่ทันที่ใครจะตอบสนอง ท้องของเธอก็สั่นแรงขึ้นจนพื้นใต้ตัวเธอสะเทือนไปทะห่อ และมีเสียงแครกดังขึ้นจากข้างใน ดังกว่าเสียงไหนที่เคยได้ยินมา เสียงแครกดังขึ้นจากข้างใน ดังจนผนังห้องขังสะเทือน ดังจนผู้คุมปล่อยวิทยุหล่นจากมือ ดังจนเพื่อนนักโทษหลายคนกรีดร้องออกมาโดยไม่รู้ตัว ท้องของมนกระตุกแรง แรงจนร่างเธอยกขึ้นจากพื้นในเสี้ยววินา เหมือนมีบางอย่างขยับตัว หมุน บิด ภายในช่องท้องที่ควรมีเพียงชีวิเดีย เสียงหายใจของมลขาดช่วง เหมือนเธอกำลังถูกแรงบางอย่างดึงพลังชีวิตออกไปทีละลมหา แป้งพยายามยันตัวลุก มือสั่นระริก หัวใจเต้นจนเจ็บแปลบที่หน้า แต่เธอรู้ว่า เธอไม่อาจปล่อยมนให้เผชิญเรื่องนี้เพียงคนเดนนี นักโทษอีกสองคนพยายามช่วยประคองเธอให้ยืน แต่ทั้งสามคนก็ยังมองไปยังร่างของมน ด้วยความกลัวที่แทบทำให้ขาไร้เรีย ท้องของมนปูดขึ้นมาเป็นก้อน ก้อนใหญ่ ก้อนที่ไม่มีวันเป็นส่วนหนึ่งของร่า มันเคลื่อนตัวไปทางด้านซ้าย จากนั้นก็วิ่งกลับไปด้านขวา รวดเร็ว แรง เหมือนกำลังมองหาทางออกด้วยความคุ เสียงดัง ครืดดด เหมือนเล็บ หรืออะไรที่แข็งกว่านั้น ข่วนจากด้านใน ลากยาวไปจนเส้นเลือดบนท้องของมนขยายตัวจนปูดขึ้นมาชัด ผู้คุมคนหนึ่งร้องสั่ง ไม่รู้ว่าให้ทุกคนถอย หรือให้ทุกคนช่วย แต่ไม่มีใครขยับ เพราะเบื้องหน้าพวกเขา คือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในร่างของมนุษยคนไอ มนอ้าปาก ดวงตากลอก แสงในดวงตาเหมือนกำลังดับลง เธอยื่นมือออกไปหาแป้ง สั่น อ่อนแรง เหมือนขอให้ช่วยหยุดสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แป้งรีบคลานเข้าไป แม้หัวใจจะสั่นจนแทบหลุดออกจากอก เธอจับมือมนไว้ บีบแน่น เหมือนจะดึงเธอกลับมาจากขอบเหวที่มองไม่เห็น และในจังหวะนั้นเอง เสียงจากในท้องก็ดัง ปาก เสียงเหมือนกระดูกบางอย่างแตกออกเป็นชิ้นหญ้า ท้องของมนจู่ก็หยุดนิ่ง เงียบ นิ่งจนทุกคนในห้องรู้สึกถึงความว่างเปล่าอันประหลา สักวินาทีเดียว ก่อนที่พื้นใต้ร่างของมนจะเริ่มเต้น เป็นจังหวะ ช้า แต่สม่ำเสม เหมือนสิ่งที่อยู่ภายในกำลังหายใจเองเป็นครั้งแรก เสียงหายใจนั้นดังมากขึ้น หนักขึ้น และในความเงียบที่ปกคลุมห้องขังทั้งห้อ จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งแผ่วเบาแต่ชัดเจนดังออกมา เสียงคล้ายเสียงสูดอากาศครั้งแรกของบางสิ่ง ที่ไม่มีใครในห้องคุ้นเคยกับมันแม้แต่นี้ เสียงสูดอากาศครั้งนั้นทำให้ทุกคนชะงัก หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ มนหลับตา ร่างเธอสั่นแผ่ว เหมือนพลังสุดท้ายกำลังจะจาก แป้งจับมือเธอแน่น น้ำตาไหล เธอกระซิบชื่อมน หวังว่าเพื่อนจะได้ยิ แต่เสียงหายใจจากในท้อง กลับดังชัดขึ้น เป็นจังหวะสั้นๆ เหมือนกำลังนับชีวิต แล้วจู่ๆแรงสั่นก็หยุด ทุกอย่างเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของคนทั้งห้อ ผู้คุมก้าวเข้าใกล้ ช้า ระวังทุกฝอ เขายื่นมือไปตรวจร่างมน ปลายนิ้วแตะผิวที่ยังอุ่นอยู่จาง แล้วเขาก็ชะงัก เพราะที่ใต้มือเขา ไม่มีเสียงสั่น ไม่มีแรงดัน ไม่มีอะไรที่ยังเคลื่อนไหวอี เพื่อนนักโทษก้มหน้า น้ำตาร่วง มนอยู่ในอ้อมแขนของแป้ง นิ่ง สง เสียงลมหายใจประหลาดนั้น ค่อยๆจางไป เบาลง จนเหลือเพียงความว่างเปล่าในอากาศ ผู้คุมส่งสัญญาณเรียกหน่วยแพร ประตูเหล็กเปิดออก แสงขาวจากโถงนอกเซลล์สาดเข้ามา อุ่น นิ่ง เหมือนกำลังปิดฉากค่ำคืนที่โหดร้า แป้งยกมือปาดน้ำตา มองใบหน้าของมนที่สงบลง เหมือนคนที่เพิ่งหลุดพ้นจากความเจ เธอกระซิบเบาๆ เสียงสั่นจนแทบฟังไม่ออก มนพวกเราจะพาเธอออกไปนะ เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยประคองร่าง เพื่อนนักโทษคนอื่นถอยหลบ ดวงตาแดงช้ำ แต่ไม่มีใครส่งเสียงแม้แต่น้อ เมื่อร่างของมนถูกยกออกจากพื้น หยดของเหลวสีเข้มที่หลงเหลืออยู่ หยุดนิ่ง เหมือนทุกอย่างจบลงพร้อมกับชีวิตของเธอ ลานคุกกลับมาสงัด มีเพียงลมเย็นพัดผ่านซี่เหล็ก พาเอากลิ่นสนิมเจือความเศร้าออ แป้งยืนเงียบ มองตาม จนเงาของมลหายลับไปหลังประตูแส และในความเงียบสุดท้าย แป้งก็ได้ยินเสียงลมหายใจอ่อนๆ เป็นเสียงของเธอเอง เสียงที่พยายามประคองหัวใจไม่ให้แต่ เรื่องราวในคืนนั้น ถูกปิดไว้ในห้องขังหมายเลขเดอ ไม่มีใครพูดถึงอีก แต่ทุกคนรู้ ว่าบางครั้ง ความกล้าหาญของมนุษยะ ไม่ได้เกิดจากการลุกขึ้นสู้ แต่เกิดจากการยืนอยู่ข้างกัน แม้จะกลัวจนแทบหายใจไม่ออก และนั่นคือสิ่งที่ทั้งประเทศเห็น เมื่อเรื่องราวของมนและแป้งถูกเล่าออกไปในวันต่อ ความเจ็บปวด ความหวาดกลัว และความผูกพันที่ไม่จำเป็น ทำให้ผู้คนทั่วประเทศ กลั้นน้ำตาไม่ออก